ขอกราบสวัสดีน้องๆกันอีกรอบนะครับ ตอนนี้นะครับเราเดินทางกันมาถึงคลิปสุดท้ายนะครับในส่วนของการติวเนื้อหากันแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการตรุยนะครับ โจทย์ ของข้อสอบแบบข้อสอบจริง ๆ กันแล้วนะครับอ่ะนะครับทวนกันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับว่าจากที่เราได้ติวกันมาหลายต่อหลายคลิปเนี่ยเราผ่านเรื่องทั้งคำนาม สรรพนาม กริยา adjective adverb ใช่ไหมครับ แล้วก็ในส่วนของ suffix ของคำต่างๆ ไปเรียบร้อยแล้ว ยังเหลืออีก 2คำที่พี่ได้บอกเอาไว้ก็คือ preposition ก็คือคำบุพบท แล้วก็ conjunction คำสันธานหรือคำเชื่อมนั่นเองนะครับ ในส่วนของ preposition พี่จะบอกว่าข้อสอบเนี่ยเวลาจะเน้นส่วนใหญ่ เขาค่อนข้างจะเน้นการใช้คู่ ระหว่างคำกริยากับ preposition ซึ่งมันมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการติวเพียงคลิปสั้นๆ ไม่สามารถติวให้น้องทั้งหมดได้ แต่พี่จะขอยกตัวอย่าง ละกันนะครับ เช่น สมมตินะครับ ถ้าคำว่า thank you thank นะครับ thank you นะครับ มักจะตามด้วย for อย่างนี้เป็นต้น หรือนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างพี่ขอเอาไปพี่ขอคิดก่อน เพราะตอนนี้พี่คิดสดๆ พี่ไม่มีสคริปต์เลยนะ พี่ขออย่างเช่น คำว่า interested อ่ะอย่างเช่น interest นะครับ แล้วก็ ted ด้วย interested แปลว่ารู้สึกสนใจเป็น adjective ได้นะครับ interested นะครับ ต้องมี verb to be อยู่ข้างหน้า be interested แล้วตามด้วย in จำไว้นะ interested ตามด้วย in ห้ามเป็น interested on interested at เด็ดขาด นะครับ นอกจากนี้นอกจาก thank ใช้กับ for นอกจาก interested ใช้กับ in ยังมีคำกริยาอีกหลายคำที่ใช้กับ preposition ที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นนะครับพี่จะบอกว่ามันมีอีกเยอะมาก ดังนั้น พี่รบกวนน้องๆลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ การเรียนในคลิปแค่นี้มันไม่พอจริงๆนะครับอ่ะต่อมานะครับ ในเมื่อรู้แล้วว่ามันมี verb หลายตัวที่ใช้คู่กับ preposition นะครับ ก็ข้อสอบนะ ก็ยังมีการวัด คำกริยาที่อยู่ข้างหลัง preposition ได้ด้วยจำไว้นะครับน้องๆ สูตรของพี่จำง่ายๆว่า ถ้าอยู่หลัง to ต้องตามด้วย verb infinitive ถ้าอยู่หลัง prepo ตัวอื่นๆที่ไม่ใช่ to เช่น in on at about for of พวกนี้ต้องตามด้วย verb ing หรือคำนามจำได้ไหมครับ พี่เชื่อว่าน้องๆก็คงจะ คุ้นเคยส่วนนี้กันใน กันในคลิปเรื่องของ verb กันแล้วใช่ไหมเพราะว่าพี่ก็เคยบอกไปแล้วเนาะว่ากริยาช่อง infinitive อยู่หลัง to และกริยาช่อง ing อยู่หลัง preposition ตัวอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ to แต่นอกจากจะเป็น verb ing แล้วนะครับ ก็ยังเป็นคำนามได้ด้วยที่อยู่หลัง preposition ตัวอื่น ๆ ได้เหมือนกันนะครับอ่ะอย่างตัวอย่างที่พี่ให้มาอย่างเช่นนะครับ เห็นไหมเอ่ยตัวอย่างที่พี่ให้ในกรอบสีฟ้าตรงนี้นะครับ พี่เขียนเอาไว้ว่า เดี๋ยวนะ เขียนไว้ว่าแป๊บหนึ่งนะครับรู้สึกว่ากล้องจะเบลอเหลือเกินอ่ะโอเค I'm good at studying mathematics แปลว่าอะไรเอ่ย I'm good at studying mathematics แปลว่าฉันเก่งในเรื่องการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เช่นเดียวกันคล้ายๆกับ thank ใช้กับ for หรือ interested ใช้กับ in good ก็ใช้คู่กับ at เหมือนกัน และใช่ไหมครับ at เป็น prepo แก๊งนี้ ดังนั้นก็ต้องตามด้วย verb ing ห้ามเขียนว่า I am good at study เฉยๆ อย่างนี้ผิดนะครับ เพราะมันต้องเป็น verb ing โอเคเนาะ ต่อมานะครับ what do you อ่ะ what ขอโทษไม่ใช่ what do you what do giraffe นะครับ ต้องมี s ด้วยพี่โทษทีพี่ลืมนะครับ เพราะว่าต้องมี giraffe หลายตัวนะ What do giraffe eat for living? What do giraffe eat for living? ก็จะเห็นว่า giraffe ใช่ไหมครับ กินอะไรเพื่อดำรงชีวิต เช่นเดียวกันเราเห็น for for อยู่แก๊งไหนอยู่แก๊งด้านบนก็ต้องตามด้วย verb ing อย่านะครับ อย่ามาเป็น for leave เฉยๆ ไม่ได้ หรือจะมาเป็น leave เติม s ก็ไม่ได้ จะมาเป็น leave เติม ed อ่ะเติม ed เฉยๆนะ ก็ไม่ได้ต้องเป็น verb ing เท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับ She has decided to forsake him. She has decided decide ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าออกแบบนะ decide แปลว่าตัดสินใจนะครับ หล่อนนางนางอันนั้นนะครับ นางอันนั้นนางอันนี้ได้ตัดสินใจแล้วที่จะ forsake คำนี้แปลว่าทิ้ง ทอดทิ้งนะครับ หล่อนตัดสินใจแล้วว่าจะทอดทิ้งเขาตรงนี้เห็นไหมเอ่ย เห็น to ไหมครับ อยู่หลัง to ต้องเป็น verb infinitive นั่นเอง ห้ามนะครับ ห้ามเป็น forsaking เป็น forsake เติม s หรือเป็น forsook ช่อง 2 หรือ forsaken ช่อง 3 เด็ดขาดต้องเป็น forsake เฉยๆ นะครับ หรืออีกข้อหนึ่งบ้าง To be a doctor, you need to enter the faculty of medicine. เพื่อที่จะเป็นคุณหมอ คุณต้องเข้านะครับ หรือว่าต้องเอนติดเข้าในคณะแพทย์นั่นเอง เพราะนั้นก็จะเห็นว่านะครับหลัง to ก็เป็น enter ธรรมดา ไม่ใช่ enter เติม ed entering ing หรือ enter เติม s เด็ดขาดนะครับ นี่ก็คือส่วนนะครับของ Preposition พี่คิดว่ามันเป็นจุดเล็กๆก็จริงแต่ว่าข้อสอบก็เอามาหลอกกันบ่อยมากพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากเรื่อง prepo แล้วนะครับ มาต่อกันที่ conjunction นะครับ หรือคำสันธานอย่างไม่รีรอกันเลยนะครับ ถ้าพี่พูดถึงคำสันธานนะครับ หรือคำเชื่อมน้องๆครับจำไว้นะครับจำไว้ว่าคำเชื่อมนั้นต้องตามด้วย ประโยค 2 ประโยค คำเชื่อมมักจะมาในรูปของคำที่อยู่ตรงกลางระหว่างประโยค 2 ประโยค แต่บางครั้งคำเชื่อมบางคำก็มีกฎการใช้ที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่น บางคำต้องตามด้วยประโยค แต่บางคำต้องตามด้วยคำนามเพียงคำเดียว เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้พี่จะ มาติวให้น้องๆได้รู้ว่าคำเชื่อมคำไหน กลุ่มไหนที่ตามด้วยคำนาม และกลุ่มไหนที่ตามด้วย ประโยคทั้งประโยคนะครับ มาลองดูแก๊งพวกนี้เลย ที่พี่ใส่ตัวอย่างให้มาเห็นไหมเอ่ยมี 1 2 3 4 5 6 แก๊งเหล่านี้ เป็นแก๊งที่ออกข้อสอบ error บ่อยมากนะครับ บ่อยยังไงเอ่ย บ่อยตรงที่ว่าทั้ง 6 ตัวนี้ มันจะมีกฎการใช้เฉพาะเจาะจงนะครับว่า because because of ตามอันนึงตามด้วย ประธานบวก verb อีกอันนึงตามด้วยคำนามอย่างนี้เป็นต้น ใช่ไหมครับ although though even if อย่างนี้ตามด้วย ประโยค แต่ถ้าเป็น despite หรือ in spite of อย่างนี้ตามด้วยคำนาม และก็ so that กับ such that ก็มีคำที่อยู่ตรงกลางที่แตกต่างออกไปนะครับ มาดูความหมายกันก่อนละกันนะครับ เอาจุดแรกก็คือ because กับ because of นะครับ มันแปลว่า เพราะว่า นะครับ เพราะว่า หรือแปลว่า เนื่อง จาก ก็ได้นะครับ แปลว่า เพราะว่า หรือแปลว่า เนื่องจากก็ได้นะครับ ทีนี้กฎการใช้มันมีอยู่ตรงที่ว่า because ต้องตามด้วย S บวก V S บวก V คืออะไรเอ่ย ก็คือประธานบวกกริยา แต่ถ้า because of ต้องตามด้วยคำนามเท่านั้นนะครับ ดูคู่หูต่อมาบ้าง นะครับ although though even if นะครับ despite แล้วก็ in spite of ตรงนี้ถึงแม้ว่า so นะครับ although although even if ตามด้วยประธาน แต่ despite in spite of ตามด้วยคำนาม แต่ว่าทั้งสองตัวนี้มันก็มีความหมายเหมือนกันก็คือแปลว่า แม้ว่า นั่นเอง แปลว่าแม้ว่านะครับ แม้ว่า โอเคเนาะนะครับ ต่อมา so that กับ such that ก็มีความหมายเหมือนกันเป๊ะๆเลย ก็คือแปลว่า มาก ซะ จน มากซะจน จุดจุดจุดมากซะจน เช่นสวยมากซะจน หล่อมากซะจน รวยมากซะจน และก็มี ประโยคข้างหลังตามมาทีหลังนะครับอ่ะทีนี้เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วนะว่ามีทั้งหมดอยู่ 3 แก๊งใหญ่ๆ แต่ว่าแต่ละแก๊งจะมีกฎการใช้ที่แตกต่างกัน ทวนอีกรอบ because ต้องเป็นประธานตามหลัง because of ต้องเป็นคำนามตามหลัง although though even if ตามด้วยประโยคตามหลัง ส่วน despite in spite of ตามด้วยคำนามตามหลัง พี่ขอดอกจันตรงนี้นิดนึงนะครับน้องๆ พี่ขอดอกจันตรง despite กับ in spite of ว่า despite ห้ามมี of ไม่มี despite แล้วก็ตามด้วย of นะ despite เดี่ยวๆเลยนะครับ ส่วน in spite ก็ห้ามใช้แบบเดี่ยวๆ ต้องมี of ตามหลังด้วย เข้าใจปะ despite หรือ in spite of เลือกเอา เพราะพี่เคยเจอข้อสอบรับตรงนะครับของบางมหาวิทยาลัยที่แอบเอา despite มาหลอก อาจจะเป็น despite of หรือว่า in spite เฉยๆ ไม่มี of อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาจำต้องจำเป็นแก๊งเลยว่า despite เดี่ยวๆ แต่ว่า in spite of นั้นมาถึง 3 คำ มี in มี spite แล้วก็มี of นะครับ โอเคเนาะอ่ะ ทีนี้นะครับมาถึงแก๊งสุดท้ายบ้าง so that กับ such that ถ้าใช้ so ถ้าใช้ so ต้องมี adjective กับ adverb ตามมา แต่ถ้าใช้ such ต้องมีคำนามตามมานะครับ โอเคเนาะพี่ให้เวลาน้องๆกด pause ของคลิปนะครับ แล้วก็ลองให้น้องๆทวน สัก1นาที นะครับสำหรับใครที่จำได้เรียบร้อยแล้ว พี่มีตัวอย่างของ test ให้ลองทำนะครับ ก็คือหน้าต่อมาได้เลย ใครที่พร้อมแล้วนะ มาทำตัวอย่างพร้อมๆกันเลย พี่ให้ตัวอย่างมาแล้วนะครับ ทั้งหมด 6 ประโยคใช่ไหมเอ่ยนะครับเขียนว่าข้อ 1 ข้อ 2 เป็น because because of นะครับ ข้อ 3 ข้อ 4 เป็น despite กับ although นะครับ ข้อ 5 ข้อ 6 เป็น so นะครับ หรือว่าเป็น such ดีนะครับ อ่ะ มาลองดูที่ ข้อแรกกันก่อนเลยนะครับ โอเคเนาะอ่ะลองดูนะครับเดี๋ยวพี่ขอซูมนิดนึงนะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวหนังสือจะเล็กเหลือเกิน แต่ถ้าใครมองที่คลิปเราไม่ค่อยชัดน้องๆลอง น้องๆนะครับ ลองดูที่ชีตไปเลยเนาะลองดูที่ชีตของน้องประกอบกันไปเลยก็ได้อ่ะนะครับ มาลองดูที่ข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 กันก่อน ข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 จะเห็นว่าประโยครูปแบบประโยคส่วนใหญ่นั้นคล้ายกันมาก แต่ต่างกันตรงข้างหลัง มาดูตรงข้างหลังทาดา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 น้องๆครับ ข้างหลังของข้อแรกเป็น the high cost of petrol ตรงนี้ the high cost of petrol แปลว่า ราคาของน้ำมันปิโตรเลียมที่สูงขึ้นนะครับ ตรงนี้น้องครับ มีคำกริยาไหมเนี่ย มีไหมเอ่ย ไม่มีเลย มีแต่คำนามกับคำนามด้วยกัน เพราะว่าอะไรจำได้ไหมเอ่ย น้องๆลองใช้สูตร การจัดตำแหน่งคำนามของพี่นะ คำนามหนึ่งต้องอยู่หลัง article สองอยู่หลัง adjective ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วคำว่า cost เป็นคำนาม และ petrol ตรงนี้เราเห็นว่ามันอยู่หลังอะไรเนี่ย preposition ดังนั้นคำนามก็อยู่หลัง prepo ได้เหมือนกัน สรุปแล้วมีแต่คำนามกับคำนาม ตอบอะไรเอ่ย because หรือ because of ตอบ because of แน่นอนนะครับ ส่วนต่อมาข้อที่ 2 เราเห็นแล้วล่ะว่ามี the cost แล้วก็มี of petrol เหมือนเดิม แต่น้องๆครับน้องๆเห็น is ไหมเอ่ย is เป็นอะไรเนี่ย is เป็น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 คำกริยา ใช่ไหมครับ และทีนี้ประธานของคำกริยาคือคำว่าอะไร ประธานของคำกริยาคือคำว่า cost นะครับอ่ะ cost เป็นประธาน บางคนเถียงพี่ทำไม petrol ไม่ใช่ประธานจำได้ไหมครับ พี่สอนไปแล้วว่า ถ้าคำนามที่อยู่หลัง preposition เป็นแค่ส่วนขยายเฉยๆ เพราะฉะนั้นประธานคือคำว่า cost และ verb คือคำว่า is นะครับแต่นั้นก็จะพูดว่า we aren't currently driving เราช่วงเนี้ยเราไม่ค่อยขับเท่าไหร่ เพราะว่าราคาน้ำมันแพง ราคาน้ำมันนั้นมันแพง และตรงนี้มีทั้งประธาน มีทั้ง verb แสดงว่าข้อนี้ก็ต้องตอบ because แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ข้อสอบ GAT เองหรือข้อสอบ o-net เองเขาชอบหลอกเด็กๆ คือเขาชอบเอา because มา แล้วตามด้วย s บวก v หรือบางครั้งเขาเอาbecause เฉยๆนะครับมาแล้วตามด้วยคำนามเฉยๆ อย่างเงี้ยก็จะผิดเพราะว่า because of ต้องตามด้วยคำนามเท่านั้น ส่วนอ่ะนิดนึงครับ ถ้า because of เนาะต้องตามด้วยคำนามเท่านั้น แต่ถ้าเป็นคำว่า because เฉยๆ ต้องตามด้วย s บวก v อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับในส่วนของข้อที่ 3 กับข้อที่ 4 กันบ้างนะครับ ข้อที่ 3 despite หรือ although ดีเอ่ยน้องๆครับลองดู the examination is coming เห็น verb ไหม เห็นไหมคำว่า is coming เป็น verb the examination เป็น ประธานเป็นคำนาม แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นประโยคแน่นอนตอบ also ทันทีนะครับ แต่ข้อ 4 ถึงแม้น้องๆจะเห็นว่าพี่ดูเห็น is coming มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วแต่น้องๆครับจำไว้นะว่าถ้าโครงสร้างของประโยคที่อยู่หลัง that โครงสร้างประโยคอยู่หลัง that ถือว่าไม่ใช่ประโยคจริงๆนะครับ มันเป็นแค่ส่วนขยายหรือส่วนเติมเต็มเฉยๆ แบบนี้เขาจะเรียกว่า noun clause นะครับพี่ขอเพิ่มเติมว่ามันเป็น noun clause หรือบางที่noun clause หรือในที่นี้เป็น relative clause ก็ได้เหมือนกันนะครับ มี clause สองแบบที่จะเน้นคือ relative นะครับ clause โอเคเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ ข้อนี้จริงๆเนี่ยอย่างที่พี่บอกไปว่า that the examination is coming ไม่ใช่ประโยค มันเป็นแค่ส่วนมาเติมเต็มคำว่า fact เฉยๆคำว่า fact อยู่หลังอะไรเนี่ย อยู่หลัง article แสดงว่าคำนี้คำว่า fact เป็นคำนามแน่นอน เจอคำนามปั๊บคำไหนใช้กับคำนามคำว่า despite นะครับ เป็นคำนามไป โอเคเนาะนะครับ ต่อมานะครับ มาดูข้อที่ 5 บ้างณเดชน์คุกิมิยะนะครับ is so หรือ is such good looking that every woman has a crush on อ่ะ พี่ขอสอนสำนวนนิดหนึ่งนะครับ has a crush on ตรงนี้นะ แปลว่า แอบปิ๊ง เป็นถือว่าเป็นแก๊งคำกริยานะครับ แปลว่า แอบ แอบ แล้วก็ปิ๊งปิงปิ่งปิ้งปิ๊งเนาะไม่ตรีเนาะแอบปิ๊งนะคะแปลว่าแอบปิ๊งอย่าตกใจลายมือภาษาไทยพี่เด็ดขาดนะครับ ทีนี้บางคนสงสัยว่าทำไม has ถึงเป็น has ทำไมไม่ใช่ have น้องๆครับ นิดนึงเป็น grammar อีกเรื่องหนึ่งจำไว้นะว่าคำนามทุกคำคำนามทุกคำถ้าอยู่หลัง each กับ every ถ้าคำนามอยู่หลัง each กับ every มันต้องตามด้วยคำนามเอกพจน์เป็น singular noun ทันที ต่อให้เรารู้นะครับว่ามันน่าจะมีหลายคน มีผู้หญิงอยู่หลายคนก็จริง แต่ว่าตามหลัก grammar แล้วถ้ามันตามด้วย each กับ every นะครับ ถ้าไม่ใช่มันตามด้วย ถ้ามันอยู่หลัง each กับ every มันต้องเป็นคำนามเอกพจน์ทันที ดังนั้นเห็นไหมเอ่ย ในเมื่อเป็นคำนามเอกพจน์เราก็ต้องใช้ has นะครับอ่ะทีนี้นี่คือส่วนของ grammar ที่พี่สอนเพิ่มเติม มาดูส่วนสำคัญที่เราเน้นกันบ้างนะครับ ว่าข้อนี้ so หรือข้อนี้ such น้องๆลองดูเลยข้อที่ 5 ระหว่าง so กับ that มันมีแค่คำว่า good looking good looking ตรงนี้จำไว้นะครับว่ามันเป็น adjective แปลตรงๆเลยแปลว่า ดูดี หรือแปลว่ามีเสน่ห์นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นข้อ 6 เรายังคงเห็น a good looking อยู่ ยังคงเป็น adjective อยู่ ใช่ปะแต่มีคำว่า boy ตามมาคำว่า boy ตามมาอยู่หลัง adjective แล้วก็อยู่หลัง a เป็น article แสดงว่าคำว่า boy เป็นคำนาม ดังนั้นน้องๆครับ ข้อ 5 ต้องตอบ so เพราะมีแค่ adjective เฉยๆ แต่ข้อ 6 ต้องตอบ such เพราะว่ามีคำนามอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นจำไว้เลยว่าถ้าข้อสอบจะออกหลอกมันมักจะมาเป็น so ตามด้วยคำนาม หรือ such แล้วตามด้วย adjective ถ้าเจอแบบนี้ผิดแน่นอนนะครับ โอเคเนาะนะครับ ทีนี้แก๊งนี้ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ ก็คือกฎของการใช้ conjunction แบบต่างๆ แต่พี่จะขอบอกน้องๆนิดนึงว่าที่จริงแล้วภาษาอังกฤษนะครับยังมี conjunction อยู่อีกหลายสิบคำเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่พี่บอกไปว่าเวลาไม่พอนะ ดังนั้นพี่รบกวนให้น้องๆนะครับลองหาข้อมูลเกี่ยวกับ conjunction เพิ่มเติมนะครับ หรือว่าน้องๆลองติดตามที่ Facebook นะครับเพจของ Tasty English นะครับก็ได้ลองเข้าไปที่ Facebook ใช่ไหมครับที่พี่บอกไปลองนะลองดูตัวนี้อีกรอบเห็นไหมเอ่ยลองพิมพ์นะครับว่า ตรงนี้เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเนี่ย อ่ะพิมพ์ว่า Tasty English นะครับ ตรงนี้แล้วก็มี by พี่โค้ชด้วยนะ Tasty English by พี่โค้ชนะครับ เข้าไปที่ Facebook แล้วก็พิมพ์หาซะนะครับ รับรองว่าเจอแน่นอน พอเจอปั๊บนะครับน้องๆไปกดไลค์นะครับ แล้วน้องๆก็จะพบว่าพี่ก็จะเอาความรู้ภาษาอังกฤษนะครับ มาสอนเพิ่มเติมนอกเหนือจากคลิปคลิปนี้ด้วยนะครับอ่ะโอเค มาต่อกันเลย หมดเวลาโฆษณาแล้วนะครับอ่ะเข้าสู่สาระกันบ้างนะครับ มาถึง การจับผิดคำเชื่อมอีกประเภทหนึ่ง ก็คือการจับผิดคู่หูของคำเชื่อม น้องๆครับ ตรงนี้สำคัญมากๆจำไว้เลยนะ ว่าทั้งหมดนี้มันมีหน้าที่คู่กัน มันทำหน้าที่คู่กัน ถ้าเจอ both ต้องเจอ and ถ้าเจอ either ต้องเจอ or ถ้าเจอ neither ต้องเจอ nor แล้วแต่ละคู่แปลว่าอะไรบ้าง ลองฟังดีๆ แล้วก็จดไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้า both ตามด้วย and จะแปลว่าทั้งจุดจุดจุดและจุดจุดจุด both and นะ ทั้งจุดจุดจุดและจุดจุดจุดต่อมา either or บ้าง either or แปลว่า หรือจุดจุดจุดก็หรือจุดจุดจุดงงไหมเนี่ย มันแปลว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งประมาณนั้น ให้เลือกเอาระหว่างของสองสิ่ง ต่อมา neither nor แปลว่า ทั้งจุดจุดจุดและไม่จุดจุดจุดทั้งไม่จุดจุดจุดและไม่จุดจุดจุดแสดงว่าต้อง ไม่ใช่ของทั้งสองสิ่งเลยนะครับ ต่อมา not only but also not only but also ตรงนี้ก็ออกบ่อยมากเหมือนกันออกข้อสอบบ่อยมากๆ แปลว่านะครับ not only แปลว่า ไม่ใช่แค่อย่างนั้น ไม่ใช่แค่อย่างนั้น ไม่ใช่แค่จุดจุดจุดแต่ก็ยังจุดจุดจุดด้วย อย่างเช่น ไม่ใช่แค่สวยแต่ก็รวยมากประมาณนั้นนะครับ ต่อมา whether ตามด้วย or ชัดเจนครับ แปลว่า หรือนะครับ หรือจุดจุดๆแล้วก็หรือจุดจุดจุดสรุปแล้วนะครับ หลักการลองนึกภาพง่ายๆนะครับ ถ้ามีของอยู่สองสิ่ง ถ้ามีของสองสิ่ง โอเคนะ ถ้าเป็น both กับ and มันจะรวบทั้งคู่เห็นไหมทั้ง A และ B อย่างนี้ both and นะครับ แต่ถ้าเป็น either or มันจะไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งแสดงว่าต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อันหนึงถูกเลือกอันหนึงไม่ถูกเลือกนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ neither nor จะไม่ทั้งคู่ โอเคเนาะนะครับ ส่วน not only but also จะใช้กับเวลามีอย่างเช่นพูดว่า นอกจากแบบนี้ แต่ก็ยังอย่างนั้นด้วยพูดง่ายสมมติว่านอกจากเช่น นอกจากเธอจะเป็นดารา เธอก็ยังเป็นนางแบบด้วย แสดงว่านั้นก็ยังพูดถึงของสองสิ่งเหมือนกัน แต่เป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่านางนั้นไม่ได้แค่เป็นอย่างเดียวประมาณนั้นนะครับ ส่วน whether กับ or ก็จะกรณีคล้ายๆกับ either or นะครับ ก็คือเลือกสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่ง อันหนึงจะถูกเลือกอีกอันหนึงจะไม่ถูกเลือกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับน้องๆจำไว้เลยว่าต้องจำแบบแพ็คคู่ให้ได้ ถ้าเจอ both ปั๊บต้องมี and ถ้าเจอ either ปั๊บต้องมี or นะครับต้องถ้าเจอ neither ก็ต้องมี nor อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้นะครับหลักการจับผิดของข้อสอบ ข้อสอบเขาชอบขึ้นต้นด้วย สมมตินะ พี่อยากจะพูดว่าอย่างเช่นพี่ขอนึกภาพเอาเป็นอย่างเช่น he is both นะครับ แล้วก็อาจจะเป็น smart แล้วก็ต่อด้วยคำว่า nor นะครับ he is both smart nor handsome แล้วกันโอเคป้าบน้องๆ เจอแบบนี้แปลกๆไหมเอ่ย แปลกๆ แน่นอน เพราะว่า both ต้องตามด้วย and both ห้ามตามด้วย nor เพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าเราเจอข้อแบบเนี้ยนะครับ ถ้าเราเจอ both มาปั๊บและขีดเส้นใต้ nor อย่างเงี้ยแสดงว่าข้อนี้ผิดแน่นอน ต้องแก้เป็น and อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคเนาะ นอกจากนี้นอกจากวัด การใช้คู่ของคำเชื่อมแล้ว ข้อสอบยังมีการวัดขั้นเท่า ขั้นเท่าคืออะไรเอ่ย ขั้นเท่าก็คือน้องๆครับจำไว้ว่าถ้าน้องๆเจอคำเชื่อม ถ้าเจอ and ถ้าเจอ or ถ้าเจอ nor ถ้าเจอ but also ถ้าเจอ or ข้างหน้ากับข้างหลังของคำเชื่อมเหล่านี้มันต้องเป็นคำเดียวกัน เช่น ถ้าหน้า and เป็นคำนาม ข้างหลังต้องเป็นคำนาม ถ้าหน้า or เป็น verb ing หลัง or ก็ต้องเป็น verb ing ถ้าสมมติหน้า nor เป็นคำ adjective นะครับ หลัง nor ก็ต้องเป็น adjective ด้วย อย่างนี้เป็นต้น พี่จะขอลองยกตัวอย่าง เช่น พี่จะเขียนว่ามี A มี B มี C นะครับ อ่ะ ขอข้อแรกเป็น nature นะครับ แล้วก็ and environ อ่ะ พื้นที่จะพอไหมเนี่ย พี่ขอย้ายมานิดนึงนะ มี nature and นะครับแป๊บนึงนะ อ้าว รู้สึกว่ามันจะติดนะ อ่ะ โอเค พี่ขออย่างตอนนี้ อ่ะ โอเค น่าจะเห็นชัดแล้วนะ environ แล้วก็ตามด้วย ment รู้สึกว่าพื้นที่จะไม่พอแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค ต่อมาข้อ 2 พี่เขียนเป็น natural and environ แล้วก็ ment เฉยๆ ข้อ C เป็น natural and enviro นะครับ mental มีตัว L ด้วยนะ รู้สึกว่าพี่เขียนกินพื้นที่เหลือเกิน ถึงได้แล้วนะ โอเคเนาะนะครับ แถมให้อีกข้อหนึ่ง ข้อ D dog นะครับ ระหว่าง nature ธรรมดา กับ and environmental นะครับ อ่ะ โอเค ถึงตรงนี้น้องๆครับ พี่จะบอกว่ามีอยู่2ข้อที่ถูก และมีอยู่2ข้อที่ผิด พี่ให้เวลาน้องๆนะครับคิด 10 วินาทีว่าข้อไหนที่เชื่อมถูก ข้อไหนที่เชื่อมผิด อ่ะโอเค น่าจะตอบได้แล้วเนาะลองดูข้อ A นะครับ ข้อ A น้องๆครับ เจอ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 พวกนี้แล้วก็ment ment อย่างนี้เป็นคำนามคู่กับคำนาม ต่อมาข้อ B จำได้ไหมเอ่ยคำนามเติม al กลายเป็น adjective ถูกไหมครับ ment ment ก็ยังคงเป็นคำนามอยู่ ต่อมาเหมือนเดิม al al ก็เป็น Adjective และอ้อเหมือนกันแสดงว่าต้องเป็น adjective เหมือนกันนะครับ ต่อมา nature ก็เป็นคำนามเหมือนเดิมเนาะและอ้อก็เป็น adjective น้องๆครับ ถึงตรงนี้แล้วแสดงว่าข้อที่ถูกต้องคือข้อ A กับข้อ C เป็นข้อที่เชื่อมถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาเจอข้อสอบที่บางครั้งเวลาเขามีคำเชื่อมมาให้ และเขาก็อาจจะขีดเส้นใต้ ตรงนี้ถ้ามันขีดเส้นใต้นะครับ จับผิดให้เราจับผิดนะครับ ในส่วนของคำที่อยู่ใกล้เคียงกับคำเชื่อม น้องลองมองอ้อมมาเลยว่า ข้างหน้าคำเชื่อมนั้นเป็นคำอะไร และคำคำนี้ตรงกันไหม ถ้ามันเป็น adjective เหมือนกัน มันถูกอยู่แล้ว แต่ถ้ามันไม่ได้เป็น adjective ตามที่อีกฝั่งหนึ่งนั้นเป็น แสดงว่าข้อนี้เป็นคำตอบแน่นอน เพราะมันผิดตามหลักไวยากรณ์นั่นเองนะครับ เมื่อถึงตรงนี้แล้วนะครับ พี่ได้ติวให้กับน้องๆมาครบแล้วทั้งหมด 7 คำ ใช่ไหมเอ่ย Noun verb นะครับ adjective adverb pronoun preposition แล้วก็ conjunction นะครับ พี่อยากให้น้องๆลองทบทวนอีกรอบทุกอย่างเลยนะที่พี่สอนไปทั้งหมดหลาย ๆ คลิปนี้นะครับ ลองทวนอีกรอบหนึ่งดู และเมื่อน้องๆทวนพร้อมแล้วนะครับ พี่ก็จะพาทำโจทย์ในคลิปหน้านะครับ